สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ไปทำนี่
มา รีวิวอะไรครับเนี่ย SURPRISEEGG Hot Wheels
มีนี่ด้วยเพื่อนเพื่อนมีนี่ด้วย นี่
Hot Wheels อันนี้ก็เอามาจากไหนครับไข่ Hot Wheels เหมือนกันใช่ไหม
มาจาก มัน บ้านนี้แตะให้
อ๋อป้านีแปะให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไข่
มัน บ้านนี้แปะไปทำให้
Hot Wheels เนี่ยข้างในจะมีอะไร วันนี้เจ้านายก็ซื้อมา4ลูกเลยนะครับเนี่ย4ลูกเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่า4ลูกเนี่ยจะ4แบบหรือว่ามันจะมีแบบซ้ำกันไหม
เพื่อนหลับตาก่อนหลับตาก่อนเพื่อนเพื่อนหลับตา
เพื่อนๆหลับตาก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรลองดูมาทีละลูก
จะเป็นไร
อันนี้ลูกที่ 1
ฮะ ที่นึงมันจะมีของเล่น
ลองแกะโอ๊ยอะไรเอ่ย
อ้าวอุ้ย
อุ้ยอะไรอะ
อ้าว
อะไรเอ่ย
หลุดอม
ลูกอมไม่
อุ้ย
โอ้อ้าวยางลบอีกแล้ว อันนี้คืออันที่หนักๆใช่ไหม
อ้าว
อ๋อ
มันไม่มีอ่ะ
พอลองจับดูว่ามันมีลูกหนักๆยังอันนี้ได้ยางลบไงลูกยางลบคาอันนี้ได้ยางลบนะครับ
มันไม่มี
ข้างในก็จะมีขนม ให้2อัน ขนมให้2อัน2ชิ้นนะแล้วก็มี ยางลบ1อันอันนี้1อันผ่านไป ลูกที่2ดูซิมีอะไร
อ้าวมันไม่เหมือนนั่นเนี่ย
มันไม่เหมือนกันไงใช่อ้าวลูกที่2แกะดูอันนี้ไม่ซ้ำกันละ one two three ว้าวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวปั๊มปั๊มใช่ไหมเดี๋ยวเรามาแกะดูซินี่ตัวปั๊มปั๊มใช่ไหม
แบบว่าแบบใช่ไหม
เดี๋ยวดูนะ ให้เพื่อนๆดูซิ ไหนแกะปั๊มปั๊มยังไง
ฟังมันดูที่อุ้ยมันคนละแบบกันน่ะ
นี่ไงจริงๆด้วย ตัวเอาไว้ปั๊มปั๊มกระดาษนี่นะครับเพื่อนๆ ดูนะนี่เอาไว้ปั๊มกระดาษอย่างเงี้ยปั๊ม นี่ปั๊มแล้วก็จะเป็นสีสี Hot Wheels คำว่า Hot Wheels โอ้ เอ้ยปั๊มที่นอนไม่ได้ลูกดูอันต่อไป ลูกนี้นะดูจะได้อะไรอย่าเลอะมือลูกเอาปิดฝาไว้ก่อนปิดมันมีหมึกอยู่ ปิดฝาไว้ อันนี้นะ ตัวยางลบนะ ดูอันนี้นะครับลูกนี้คืออะไรดูแกะน่ะเห็นไหมเลอะนิ้วเดี๋ยวค่อยไปล้างลูกไม่เป็นไรล้างได้เดี๋ยวมันไปนะแกะให้เพื่อนๆดู one two three ปุ๊บ ปุ๊บ อะไรเอ่ยอุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเอ่ย อ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้
โอ
มันเป็นเหมือ้นกับที่บีบๆแล้วมันก็จะ
เหมือนมัน
เหมือนกับ
มีเลย
บีบๆแล้วมันก็จะร่อนไปนะ ใช่ไหมอันนี้
เพื่อนเนี่ยมันเลอะมือ
นี่ บีบๆแล้วมันก็จะร่อนไป
มันเลอะมือ
ลูกสุดท้ายดูซิมีอะไร
เนี่ยมันเลอะมือ
โอ้4ลูกแล้ว ลูกที่4 ปิ๊งปิ๊งหน่อยฟริ้
ดูสิ บิน
งได้ว่าได้อะไรอ่ะโอ้ยยิงยิงเหมือนอันนี้เลย
อะไรอะไรอ่ะ
ยิงยิงแต่คนละสีสี green กับสี red มันที่ยิงยิงไงว้าวเจ๋งอ่ะ โอเค มันมีหลายแบบนะครับเนี่ยในนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับว่า Hot Wheels มันมีทั้งสเก็ตบอร์ด มีเหมือนกับอะไรโยโย่หรือเปล่าไม่รู้นะ โยโย่มียางลบนะแล้วก็ มีตัวปั๊ม
ไป
มีเหมือนกับปืนนะยิงแล้วก็จะ ล่อนออกไปแล้วก็มีตัวปั๊มนะ อันนี้เป็นยางลบ เนี่ยไปมี6แบบนะครับไปเลือกสะสมเลือกซื้อกันได้นะครับที่เซเว่นทุกสาขา นี่ต้องคุณพ่อคุณแม่ ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อลูกหนึ่งก็ราคา25 บาท ก็ไปหาซื้อกันเล่นหาซื้อหาเล่นได้นะครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆก่อนครับสวัสดีครับแล้วอย่าลืมกด
จะได้ให้หนู
ไลค์กดแชร์ให้เจ้านายด้วยนะครับ
อะไรนะ
และเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าเราจะซื้ออะไรมารีวิวกันนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับสวัสดีครับ